สบายดีพี่น้องที่หางแฟร์ประสบควาสุขคนพอๆกับสองน้องนีคือเก่าพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีย้ำเศร้าๆพี่น้องเลยโบน้าหักเย็นพี่น้องลายมือสิมาอัปเดตสางตีพระอัปเดตเนาะสางตีกระดานห้องห้องเนาะ ว่าหอกทันได้แล้วซีน่ะนะพ่อ,อยกขึ้นยังเห็นน้อยหนึ่งอตอนนี้กระเพินยังบ้านมาสร้างกันเ <c ười> ลยเล็กน้อยพอแล้วเล็กน้อยตอนนี้ยังข่าวเศร้าอยูส <c ười> อย่สสวยๆเล็กน้อยเพิ่งจะซีมาเอ <c ười> ากิน้ำไม่เศร้าแล้ว

คอนสิไปไห่แบบมองไม้นะการ์ดีใส่ได้น่ะไหมหัวอันหมองมีก่อนตีตอกอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้ามองหมดแล้วโอ้ง่ก็ริบเข้ารีบออกต้องใส้ขึ้นมาเห็นห้างแล้วเรียบร้อย บุกถุกท้ายนลยมีสามทางทางหนึ่งก็ล่างแล้วทางหนึ่งก็ทางง่ายด้ใช้สีแบบนี้แห่ะเรียกว่าเป็นสำเร็จมาเลยบอกก็อยากได้แบบสำเร็จซีมีอยู่บนอภินงเยอะอยู่ไทยอ่ะซีมีแต่บ้านเฮาจักแล้วเนาะแบบมันเป็นลายเป็นแผ่นเป็นลายอย่างเงี้ยแหละบ้านห้าจะได้ทำมือทำมือแรงจง ยังแต่เท่านี้แหละนี่ครับทั้ทงไงทั้งไงปกตีจะได้ก่อนบอสหนูก่อนอบอสห้องบ่นอนกันแล้วห,<ะ>ห้องนอนก่อนจะนอนสิบมมีบ่นอนอ้ <c oughs> อกระเย็นพี่น้องมือนี่คือสีหอนอยู่ ป้านี่ำมือเกงออยงนไปป่าไปดงปลากินแต่เข่าป่าบกินแต่ข่าป่าอยน้ำาง้ยว่าใสไนี้นูหมเลามาเด็กใกอบอแต่เขาจะติดเงี้ยเป็นปัดดึงกับไปไวหรืตีรวมใส่ไพ่นั่นนี่ สิเนี่ยเขาเจะตีไปด้านเห่งกันเดินใช้แพ่สะดวกอันนี้กิบตดไปเลยตีเพดานเลยเอาปุยใสุ่เตีงใตีเป็นสเขาเจ้าสิมีวิธีแต่ว่าส้นคนตีเพดานบ้านเขาบบใส่้บหได้เลยว่าเนาะพี่เนาะตีทังในกันตีทงในบ้านนี ใส่ใบตาดิงออกมาอะไรที่บรว่าเพดานติดโมเจ้ากว่าายตอนนี้เพิ่นก็ยังประท่านประกอบลักฆ่าไห่เราพระท่านแล้วมือที่ยีได้ประกอบเลยนั่งไปทั้งนานแล้สองสามแผ่นน้อยทั้งในกระแนยและทั้งเป็นถุง

ม6ครั้งทสิเขาไปเห็นทั้งแง่การได้โอกาสมาแล้วมันมีบอลเข้าไปคือเป็นกองปงอ่จ้ันูเมื่อกล่านันเอแล้วเนาะ ข้าวในบอบอหูกับเบื้องพี่น้องเลยแต่าสักกัซียังกะซีมันเจ็บมันสีกข้าวบดใหญ่น่ะกเออเนาะล้มล้มล้มนกลองกองเบื่องล้มหเอี้ยงหางเอี้ยงมันเ้าม่คอยมีหลาย คืทางน้องบัวด้ทางบ้านน้องบัวนะเมื่อเหนุเชงเงินเลยอย่างเ้งหน่อยก่อนไนเชงน้ำไอ้ได้อย่ยไปเชงมอามเนาะเชงอยู่น้องบัวทาาทางนี้กับใยเลยใแม่ครับไปไป,ไปนอนเงนินน่นอย่าโมาวีดิอม <c oughs> ไปนอนนะฮ่่เห็ดนะเนาะโอ้ยอย่างเราไม่เห็นเงอนแชงไม่ทั้งใส่เงินกัเจ้า่ไม่ทั้งเอลยเข่านปลุเงืนเอนเงืนนสองสา ดย้ยแจกแมตตลงกบดาง <c oughs> นี้ประมาณเมตรหกซิกลานประมาณสกรั้งนึงตัะประมาณเนีหเพราะอันนี้นะหาซิปน,น บ่นนี่ได้เจาะลังค่าพี่น้องบ่อนห้องนอนก็เลยไปน,นอนเลยไ <c oughs> ม่ผมั่งลังค่าตีเพดานทางในไงเด้ถ้าบ่ม่างไปตีบม่ได้แตกแล้าเลยเอ,เอ,อ้ยมือ,อมนไปรีวิวทั้งกันได้แตก ทั้งกระตีเส้นทั้งนี้เนาะเดี๋ยวคนท่านเรตีแฟนเลยเนี่นี่วิวมือเกือบแล้วเบิร์ตเกือบแล้วเบิร์ตอือในอีกอย่างเกือบแล้วเบิร์ตป่านนี้หนูน้อยเบิ่งโทรทัศน์อยู่ทึ่ง Nhân Mưa, này Mưa này vẫn dưới đây khảo hiện nay, ạ, khảo huyệt kháng nay กันผลได้เห็ดเขาเขาเห็ดข้างในก็นเสียหายผลเห็ดในหอเกอนพี่น้องเพื่อว่าผลนี <S <s um ้แล <t> ้วในหอแล้วกจุดม้าก็สีหนาเขามานอนอยู่ที่มันจังบกเกกะบกเกกะข้างนอกทางห้องโถงอนนีเลยเริ่มเล่ามากเลยเมื่อก่อนที่ไปทำบางทีบ่ายๆจีเรอเมื่อประจักเนี่ย ยังได้แบบมีหลวดลาในะไห้าขั้นแบบ <c oughs> ขั้นโบมิทโบได้จะมีลอดไล่ก่อนขั้นตีกับสิตีอันมิดชิดเลยได้บอสัจงร้องอ,อนนี้ชิดกันเลยออบอลว่าจะแพ่นอย่างจะเห็นได้แผพนอยางไม่ไหนจะคล้ายๆแพ่นอันนี้แรกคือแบบจะร้อนเป็นอย่าง,ง,าางบาเบ,บาหวเบ,อบาอัวหีูมถ้ากคอเห็นเรื่อนก่อน สีของ้องก็จะจีข้งในนะตารางจะนะตีเท้ตีเพ่อนอตีอะไรกันตีขา้แบบอยางดกระเบื้องเยสีเลยเอาชุดนั่นเาะแต่ว่ามันจะเป็นแบบแ่นยางเลยแ่นใหญ่มันก็จะำคัเลยเห็นกจะีเดีวแต่ว่าถ้าทุกคนเล่ไยันมันยันตะปูรุดยันมันอยู่ตรงน อันนี้มันยางมันเบาอันนี้พนาน้ล่าอะไรพี่น้องบ้านนี้เอาบูุ๊ลไพน้อไปติดตาม ขอบคุณหลายๆด้วยก็ <c oughs> <c oughs> ก่อนอื่นครับว <c oughs> ่าเขอให้ดีแห้งเพราะว่าเป็นแขรงแห้งๆเรื่อยๆสวยๆตลอดปีและตลอดไปตลอดปีใหม่ปีเก่าให้ได้รถคันรู้ๆจนบ่มีบอนจอดอีกบ่อ่ข้ารู้ไก่สำเร็จแล้ว